ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับ POPPe กันอีกครั้งนะครับ กับการสุ่มแพ็ค Club Selection กันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิด Club Selection ของแมนยูกันในยูไนเต็ดกันนะครับ ถ้า สุ่มแล้ว ไม่ซ้ำกันก็ดีเลยมากนะครับ ก็มีใครบ้างก็มี บอลดำประมาณ 100% ยังไงก็ได้บอลดำครับ DKR คาวนี่ มาซิเยล วานบิสซาก้า วานเดเบก เฟส เบอรี่ ลูกชอ ก็ 8 ตัวนะครับ ไปทำการสุ่มกันเลย สุ่มยังไง สุ่มไม่ให้ซ้ำกัน ไปกันครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย Let's go. ครั้งที่ 1 มาฮะ จะได้ใคร เท้าขวา วาบิสซาก้าแน่เลย นั่นไง จัดไปครับ 1 ตัววาบิสซาก้า มาครับ ตัวที่ 1 ก็ ผ่านไปแล้วครับวาบิสซาก้า เดี๋ยวเรามาสุ่มเป็นครั้งที่ 2 กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผม ลองกด ดูตัวก่อน เป็นเทคนิคนิดหน่อยครับ เพื่อ ไม่ให้ ได้ตัวที่ซ้ำกันครับ จะได้ไหม ก็ลองดูครับ นำสูตรนี้ไม่ใช่ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็ไปกันเลยครับ กดครั้งที่ 2เท้าขวารองเท้าสีแบบนี้ เบอร์ 9 โอ้ย มาซิเยล ได้ครับ ตัวที่ 2 ไม่ซ้ำกันแล้วครับ กองหน้าตัวนี้ ก็ผ่านไป 2 ตัว ยังไม่ซ้ำกันนะครับ ตัวที่ 3 ดูซิว่าจะได้ ใครครับ ใจอยากได้คาวานี่นะ ก็ไปครับ ไปสุ่มครั้งที่ 3 เท้าขวารองเท้าเขียว เป็นใครกัน มาแล้วฮะ วันเดอร์เบก ก็สรุปแล้ว สุ่ม Club Selection ของแมนยูไนเต็ด ก็ผมก็สุ่มได้ไม่ซ้ำกันเลยฮะ ก็แจ่มมาก เพื่อนๆล่ะ ได้ซ้ำกันไหม ยังไงก็ฝากติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับ